เอลลี่ คือ cold noodle
คืออะไร
บะหมี่
วันนี้นะคะ ตอนเช้าวันที่2ที่ไทเปไต้หวันนะคะ
เอลลี่
วันนี้เรามีแผนจะไปที่ซีเหมินติงกันเพราะว่าพี่สาวนะคะ
เอลลี่เอลลี่เอาน้ำมาดิ
เดินไม่ไหวต้องไปซื้อรองเท้านะคะ
เอาน้ำ
ตอนนี้เราก็มากินโอเด้งของไทเปอยู่ รสชาติก็อร่อยน้ำซุปใช้ได้เลย ถ้วยเนี้ย
ลูกชิ้นหมูอร่อยมาก
100 นะคะ อร่อยอร่อย
เอลลี่ลองชิม เผื่อหนูจะชอบ ชอบก็ต้องกิน อยากไปไหนเอลลี่อ่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ได้อยู่ที่ไทเปนะคะ แล้วก็อยู่ที่ย่านซีเหมินติงค่ะ ก็จะเห็นถนนสายรุ้งอันนี้นะคะ ที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะๆ เดี๋ยวด้านในจะเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งที่แบบเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวติดตามแล้วก็ลองดูกันได้นะคะ วันนี้วันที่2แล้วค่ะที่ไทเปค่ะ โอ้โห ถนนแบบ ย่านซีเหมินติงนี้ถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งของต้นๆที่ไทเปเลยนะคะ คนก็แบบเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมาก เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ แถวๆย่านซีเหมินติงนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบใหญ่มาก แล้วก็ต้องบอกว่าคนเยอะมากด้วยจริง ๆนะคะ ใครที่อยากเห็นของฝากแปลกๆ ก็มีให้เลือกกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูร้านนี้ดีกว่าเก๋มากเลยอะ เขาใช้เหมือนขดลวดอะเอามาทำเป็นตัวมังกรนกยูงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย สวยมากเลยอะ อันนี้ไก่ ปีมังกร แล้วก็จะเป็นขนมด้านนี้ ใครที่แบบชอบกินแบบชาไข่มุกมากเลย น่าจะเป็นแบบ 3 in 1 อ่ะ แบบไปชงชาไข่มุกกินเองได้เลย อันนี้จะเป็นรสแบบ brown sugar อันนี้ก็น่ากินนะ เป็นเทียนเป็นเทียน เทียนรสชาเขียวรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ก็คือ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดที่หลายๆคนบอกเลยว่าเห็นแล้วพลาดไม่ได้โดยเฉพาะพี่สาวของเรา เฮ้ยเป็นจุดที่เพลียมากแต่เอลี่สองคนนะคะ จะหมดตังค์กับจุดนี้เยอะมากนะคะ ก็คือจะเป็นพวกตู้หยอดตุ๊กตาต่างๆนะคะ เห็นคือต้องแวะค่ะ ตอนนี้กำลังเดินเล่นกันแบบโอ้โหร้านขายขนมที่นี่แบบเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดินผ่านมานิดเดียวแต่เจอร้านขายขนมจะแบบเกือบ10ร้านแล้วอะ
ถูกกว่าเมื่อวาน82เมื่อวาน101
ใช่ อันนู้น5กล่องแถม1ซื้อ5กล่องแถม1ด้วย
ตรงไหน
ตรงนู้นร้านตรงนู้น
ร้านเท่าไหร่อ่ะ
อันละ100 5กล่องแถม1ที่นี่ก็เหมือนฮิตชินจังกันเลยอ่ะ เนี่ยพวกเคสอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบชินจังเยอะมากเลยอะ ดูใส่ของโทรศัพท์สิโคตรน่ารักเลยอ่ะ ดูดิ เขาถักมือเองอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เพื่อนๆเรามาเจอแล้วร้านชาไข่มุกนะคะทำไข่มุกแบบสดๆกันเลย ชื่อร้านซิงฟู่ทงนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นไต้หวันอันดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาดูพามาดูไข่มุกที่เขาทำแบบใหม่ๆกันเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหม ออกมาจากเครื่องสดๆเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเอามาต้มในน้ำเดือดๆแบบนี้นะคะทุกคน งานนี้เราช้าไม่ได้แล้วเราต้องต่อแถว อุ้ยมันเป็นแบบ มันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ
อันนี้ใส่เป็นชาแล้วก็
brown sugar เนี่ย อุ้ยน่ากินอ่ะแล้วก็ใส่นม
โคตรพ่อโคตรแม่นมเลยจ้ะ
โอเคหนึ่งแก้วเดี๋ยวหน่อยซื้อเอง เพื่อนๆคะร้านชาไข่มุกที่เมื่อกี้หน่อยถ่ายให้ดูที่เขาแบบทำมือนะคะคือต้องต่อแถวด้วยอ่ะเพราะว่าแถวยาวมากเลยถ้าจะกินนะคะต้องจ่ายเงินก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้จากแถวที่แบบยาวมากๆนะคะใกล้จะถึงคิวเราแล้วนะคะทุกคนก็จะสั่งเป็นชาไข่มุก ที่คนไปรอเข้าแถวเยอะๆที่เป็นร้านดังนั่นแหละลองทานดูนะคะ
One of these?
Yes.
Yeah, okay. Do you want to buy more fried chicken?
No.
Okay. 120. You $90 for you, and this is your number.
Thank you.
Your number is 21.
Okay.
Yeah, and the ticket for you.
Thank you.
Thank you.
น่ารักมากเลยได้สติกเกอร์มาด้วยนะคะ
Okay.
อันนี้แบบน่ารักมากเลยนะคะเขาให้เป็นสติกเกอร์ให้เป็นแบบสติกเกอร์ชาไข่มุกมา2อันด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็รอคิวที่ 21 นะคะเพื่อนๆ อันนี้หัวพ่นไฟโคตรเก๋เลยอ่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนรอคิวอยู่นะคะทุกคน ดูแถวดิ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชาไข่มุกที่อร่อยที่สุดนะคะ แถวยาวที่สุดเลย เดี๋ยวจะลองชิม ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ต้องดูด The best ไข่มุกอร่อยมาก มันเป็นแบบ fresh มากเลยนะ จะบอกให้จริงๆเลิศอ่ะ ต้องลอง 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 ทุกคนต้องลอง อยากให้ทุกคนลอง
At Xingfu Kang, we insist on making fresh boba every day. We also have the must-eat when you're visiting Taiwan, which is the traditional fried chicken. We welcome you to Xingfu Kang. 台湾创始店，世界第一品牌黑糖珍珠鲜奶幸福康。
อันนี้คือ Pop Mart นะคะ เป็นที่ขายตุ๊กตาแบบ limited นะคะ เฉพาะของที่ไทเปนะคะ จะมีตุ๊กตาที่เป็นแบบกล่องสุ่ม ใครที่ชอบตุ๊กตาสไตล์แบบเก๋ๆต้องมาเลย แล้วก็อันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนเยอะมากๆ สุดๆเลยนะคะ เป็นแบบ สี่เขาเรียกว่าไงนะ เป็นสี่แยกนะคะทุกคน นี้ ตอนนี้เรามาที่ Pop Mart นะคะ มันจะเป็นแบบตุ๊กตาตัวเล็กๆอ่ะ แบบนี้เราสามารถตักใส่เรียงกล่องแบบนี้ได้เลย ตุ๊กตาก็จะมีหลายแบบ น่ารักมาก ใครแบบชอบตุ๊กตาตัวเล็กๆเนี่ย ดูดิ ตรึมเลย น่ารักมากเลย คือแบบเป็นอาณาจักรเลย เอลลี่ชอบสิ่งนี้ เอลลี่ไปนาซื้อให้ตัวหนึ่งเร็ว ไปเลือกข้างนอก ให้หนึ่งตัวเป็นของขวัญ เดี๋ยวพาเอลลี่ไปซื้อก่อนหนึ่งตัวนะคะทุกคน ต้องเลือกก่อน
มันมีชั้นบนขึ้นไปอีก
รอเราขึ้นไปไหม เยอะมาก คนเยอะแบบเยอะแบบสุดๆเลยอะ คนที่ชอบสะสมตุ๊กตาคือแบบพลาดไม่ได้มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะ อย่างสมมุติว่าเซตนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้ให้เราเลือก แต่ว่าในแต่ละกล่องอ่ะ มันจะมีตุ๊กตาไม่เหมือนกัน คือซื้อไปแบบต้องเป็นแรนดอมเอาอ่ะ ว่าเราแบบจะได้ตัวไหนไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ชั้นนี้จะเป็นแบบตัวใหญ่นะคะทุกคน นี่ไงตัวมอลลี่ ก็คือซื้อเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลย พระเจ้า น่ารักมาก เขาเป็นตุ๊กตาออกแบบเองเนี่ย ออกแบบคอลเลคชันเอง ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไส้กรอกหมูนะคะ ตัวนี้ อร่อยแน่นอน ตัวหอมมาก ทุกคน ไม่รู้อ้วนงานนี้ก็ งานไหนไม่อ้วนอ้วนงานนี้ ดูซอยนี้เป็นซอยของกินนะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ทุกคน เนื้อไม้ยาวมากไม้ยาวมากแม่ เฮ้ยอร่อยมาก อร่อยเด็ดมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะบอกว่า อันนี้คืออร่อยสุดๆบาร์บีคิว ตอนคือ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ย่านซีเหมินติงนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่เป็นนักช็อปตัวยงเนี่ยมาที่นี่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขามีให้คุณได้ช็อปกันเยอะมาก แล้วก็ของกินก็เยอะด้วยนะคะ แล้วก็มือโปรคีบตุ๊กตาต้องมาลองที่ซีเหมินติงดูว่าคุณนั้นจะโชคดี หรือฝีมือดีกันแน่นะคะ เพราะว่ามีให้คีบกันแบบแทบจะทุกช่วงตึกกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน
เรามองเห็นคนเยอะเพราะ
เพื่อนๆทุกคนคะตอนนี้นะคะ เจอกันหน่อยในรอบที่2ของวันนี้กับช่อง Kingkong family นะคะหน่อยอยู่ที่ตลาดนะคะซื่อหลินนะคะ night market โอ้โหพระเจ้าคนเยอะมากๆคือแบบ เฮ้ยแบบเราไปอยู่ในดงอะไรสักอย่าง แล้วเขาของกินแบบเยอะแบบตาลายมากจริงๆเพื่อนๆคืออยากจะแบบให้เพื่อนๆได้มาเห็นได้มาลองกินกันเลย นี่คือการเลี้ยงเด็กที่ถูกต้องนะคะเนี่ยกลัวลูกหาย ดูดิของกินเยอะมาก เอาเด็กไว้ได้ลัง คือ
ข้างนอกกูติดคน เดินนี่แหละแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะเป็ด เอาเป็นว่า ตอนนี้เรายังปักหลักอยู่ตรงไหนไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองเดินกันไปก่อนเรื่อยๆนะคะว่า สรุปเราจะไปแวะกินอะไรกันนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราได้ร้านแรกกันแล้วค่ะที่เราจะทานกันในวันนี้ก็คือเป็นร้านลูกชิ้น มีคิวหรือเปล่าไม่รู้อ๋อไม่มีคิวไม่มีคิว
Fishball.
Fish ball.
Delicious. Here, prepare defense.
Original.
นี่หายไปได้
Rose lemon อ๋อจะเอารสอะไร
มาล่า original
เอา original
Original เนาะ
นี่หายไปได้
เออใช่ใช่
นี่หายไปได้
One original.
One original.
One shrimp.
One shrimp. Thank you. Maybe one more. Three 100.
And เอาสาหร่ายไหมเค้กกะทิน่าจะแปลกๆเออก็ได้โอเค
Spicy ป่ะ
And one spicy.
Spicy. Spicy number one. Okay. One spicy.
Spicy original แล้วก็กุ้งนะคะ
You need? Okay. Together.
หน่อยชิมกันว่าอร่อยป่ะถ้าอร่อยพี่จะเอา
โอเคตอนนี้นะคะเราได้ลูกชิ้นมาแล้วนะคะ3รสชาติก็คือมีรส original นะคะรสกุ้งแล้วก็รสspicy นะคะเดี๋ยวเรามาลอง ถ้าเป็นคนไทยต้องแบบลอง spicy ก่อนเลยอันดับแรกควันมาก
70. Thank you. 70. Okay.
Spicy อร่อย Spicy อร่อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้องลองก่อน อันนี้หน้าร้านเขานะคะ
นี่หายไปนะ
ขายดีมาก
เขาวางให้หน่อยถ่ายรูปด้วยนะเมื่อกี้
นี่หายไปนะ
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านเนื้อย่างนะคะร้านนี้นะคะเพื่อนๆเราสั่งไปขนาดนะคะ170 กรัมนะคะก็จะเป็นเนื้อย่างแบบนี้เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ
是，有的 sauce, no salt pepper spicy.
Spicy, little bit, little bit spicy.
Okay.
A little bit salt.
A little salt, a little spicy.
Okay.
Okay. 你150的嘛啊？可以可以可以。Hello，thank you，谢谢。
เออ
别改300。
ได้มาแล้วนะคะทุกคน เนื้อ ลูกเต๋านะคะ เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หน่อยก็ได้เนื้อลูกเต๋ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปลองทานดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ที่นี่เขาดีมากเลยเขามีถังขยะให้แบบ โอ้โห ใครทานเสร็จจะได้มาทิ้งเป็นที่เป็นทาง ดีไหม เธออย่างนี้ได้เลย
เท่าไหร่
200
แค่เนี้ยนะ
อันนี้นะคะ ใช่ เป็นเนื้อที่แบบนุ่มมากเลยนะคะ
กินแล้วอ่ะ
แค่จิ้มก็รู้เลยว่านุ่ม อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
อร่อยปะ
เดี๋ยวมา
สู้มันกลางวันได้ปะ
คนละแบบ มื้อกลางวันจะเข้มๆกว่า อันนี้จะเผ็ดกว่านิดนึง
มันมีเนื้ออย่างอื่นที่ไม่ใช่เนื้อวัวปะ
แต่อร่อย ไม่มี อร่อย อร่อย นิวโร โอเค ตอนนี้เรามาเจอร้านขายแบบปิ้งปิ้งย่างย่างไก่นะคะ ก็เลยซื้อเป็นข้าวเหนียวดำ ไก่ปิ้ง <laughs> พี่ยิ้มหน่อย เมื่อกี้โดนเหวี่ยงร้านน้ำนะคะ องค์กลับมาเลย
มึงไม่รู้แล้วว่ากูเป็นตัวท็อปเมืองไทยอยู่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมากินไก่ย่างร้านนี้กันนะคะ แล้วก็ ดูว่ารสชาติอะไรเป็นยังไงนะ เพื่อนๆ ลองจะมากินกัน And you take this one.
95.
ร้านนี้นะคะ เป็นวุ้นกบนะคะ ก็จะเป็นกระทะแบบนี้ ของอร่อยไต้หวันจ้ะ
สะใจมากอะหน่อย
นี่ที่ไต้หวันนะคะ
หน่อยหน่อยพี่ไปดูร้านนี้ก่อน
มีปลาโป่งแบบบ้านเราด้วยเนี่ย
หนูอยากลองยิงบ้างอะ
เลิศ ยิงยิงยิงอ่ะไอรี่ยิง ให้ลูกยิง20 บาท
เท่าไหร่นะ
เฮ้ยรอบละ100รอบละ100กับ150ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ไม่ได้อยู่ในงานวัดที่ประเทศไทยนะคะ เราอยู่ที่ไต้หวันแล้วก็มีแบบยิงโป่งอะไรอย่างงี้ด้วย เป็นสิ่งล่อตาล่อใจของกินหมดไปเท่าไหร่ แต่ถ้าของเล่นนี่คือกระหน่ำอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เสื้อผ้าน่ารักเยอะมาก เป็นเสื้อผ้าหน้าหนาว สีแหววแหววมากเลย ต้องบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันพังพินาศมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเล่นแบบกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หมดตังค์ไปกับไอ้ตู้หยอดตุ๊กตาเนี่ยที่ตลาด ซื่อหลินเนี่ยเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ใครที่เป็นนักหยอดตุ๊กตามาที่นี่บอกเลยว่าไม่มีอยู่สองอย่างคือต้องดีใจสุดขีดกับเสียน้ำตาอย่างแรงนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะหน่อยก็จบการทัวร์วันที่ 2 ที่ไทเป การแค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่สวยๆนะคะ จะเป็นที่ไหนเพื่อนๆติดตามกันได้นะคะ ไปก่อนละกันนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กับช่อง Kingkong Family ค่ะ อุ้ย